สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา อธิบายถึงตำแหน่งที่จะใช้ในการติดตัวผลิตภัณฑ์ Silent Night ซึ่งตัว Silent Night นี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการ นอนหลับนะฮะคือช่วยในเรื่องของการพักผ่อนให้มีประสิทธิภาพ ผลจากการวิจัยนะครับ ตัว Silent Night เนี่ยจะช่วยทำให้เราสามารถพักผ่อนแล้วก็นอนได้ยาวขึ้นนะครับถึง 66% เลยทีเดียว ทีเนี้ยเรามาดูว่าเราจะใช้ตัวแผ่น Silent Night เนี่ยฮะติดบริเวณตรงไหนในร่างกายได้บ้างนะครับ เรามาดูนะครับ ตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งตรงนี้นะครับ นี่คือตำแหน่งที่สามารถติดได้ก็คือจะอยู่ข้างกับ ข้างคอตรงนี้นะครับใต้ใบหูตรงนี้คือตำแหน่งนี้นะครับสามารถติดได้เลยแล้วก็ตำแหน่งที่2ครับก็คือตรงบริเวณนะครับหน้าผากตรงนี้ก็สามารถติดได้ฮะซึ่งตัว Silent Night เนี่ยนะครับติดก่อนนอนนะครับเพราะว่าจะช่วยทำให้การพักผ่อนนอนหลับนะได้ดีขึ้นครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังสามารถติดตรง บริเวณปลายเท้านะครับตรงนี้ได้นะฮะก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้การพักผ่อนนอนหลับของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตรงบริเวณนี้ครับขมับตรงนี้นะครับ ตรงหางตาเนี่ยนะครับก็สามารถติดได้นี่คือตัว Silent Night นะครับใช้อย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่านี่คือนวัตกรรมใหม่ที่ใช้ในการปรับสมดุลของร่างกายโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาไม่ต้องพึ่งสารเคมีเป็นกระบวนการการทำงานแบบธรรมชาติ 100% เลยครับ